คลิปนี้พาทุกคนมาตามกันต่อที่โมเมนต์สนามบินของน้องลิซ่านะคะทุกคนล่าสุดค่ะแม่ๆแฟนคลับก็มีการเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาเก็บ EMV กันค่ะ ก็คือวันนี้จะเป็นการเก็บวันแรกนะคะ ให้ใส่แฮชแท็กแล้วก็มีการแอดไปที่หลุยส์วิตตองค่ะ แล้วก็แฮชแท็ก LVSS26 ก็คือหลุยส์วิตตอง Spring and Summer 2026 นะคะ แล้วก็แฮชแท็กลิซ่าแล้วก็แฮชแท็กลิซ่า X หลุยส์วิตตองค่ะทุกคน อันนี้สามารถตามเก็บได้ทั้งทาง X Twitter นะคะ หรือว่าทาง IG ค่ะ แล้วก็search น้องลิซ่าได้เลยนะคะ ติดแท็กแล้วก็แท็กแบรนด์หลุยด้วยใน IG ต่างๆ ค่ะ วันนี้เริ่มทยอยเก็บยอดกันแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็คือนำรูปภาพน้องลิซ่านะคะ ที่โมเมนต์สนามบินนี่แหละไปโพสต์กันนะคะ ต่อมาค่ะมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจลุคล่าสุดของน้องลิซ่าปรากฏว่าวันนี้น้องลิซ่ามาด้วยไนกี้ค่ะสำหรับรองเท้า นั่นก็คือเป็น Nike X jacquemus อันนี้จะเป็นชื่อเต็มๆขออนุญาตแปะ translate ซึ่งเป็นชื่อของรองเท้านั่นเอง
Bowerman's Moon Shoe Reimagined.
แล้วก็สีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสี Off Noir โปรเจกต์ร่วมมือที่นำรองเท้ารุ่น The ของ Nike นะคะ อย่างรุ่น Moon Shoe มาครีเอทีฟในแบบซีมง Jacquemus ว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่ารองเท้าที่น้องลิซ่าได้มาดูเหมือนว่าจะมีการวางจำหน่ายคือ 29 กันยายน แต่ว่าน้องลิซ่าได้สวมใส่ก่อนแล้ว ส่วนเรื่องประเด็นที่บอกว่าน้องลิซ่าจะมี X กับอะไรหรือเปล่านี่ก็น่าจับตามองอยู่นะคะเพื่อนๆ อย่างไรก็รอติดตามอาจจะมาตุ้มเดียวก็ได้นะ อันนี้ก็มโนมโนไปก่อนแล้วจ้าแม่ๆซึ่งวันนี้ค่ะรูปภาพน้องลิซ่าก็น่ารักมากมายหลากหลาย เป็นลุคใสๆ clean clean แบบว่าไม่ได้แต่งหน้าเยอะอะไรค่ะ เป็นโมเมนต์ที่พวกเราจะได้เห็นน้องลิซ่าเวลาอยู่ที่เกาหลีนะ ซึ่งโมเมนต์ที่สนามบินของน้องลิซ่าแอดก็ได้นำเสนอไป พอสมควรแล้วเลยทีเดียวนะคะ สามารถว้าไปชมกันได้นะคะแม่ๆน่ารักมากๆเลยแอดก็สไลด์มาให้ได้ชมกันด้วยเด้อดีงามสุดๆค่ะ แล้วก็มีรูปภาพจากทางสื่อเนี่ยค่ะเปิดเผยออกมาเรื่อยๆ นั่นเองนะ ตอนนี้หาเริ่มเก็บ EMV แล้วค่ะทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันเยอะๆนะคะ ที่หน้าไทม์ไลน์ XIG อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนั่นเอง แล้วก็เห็นหลายๆเม้นต์นะก็แบบว่ามาคอมเมนต์เรื่องแหวนซ้ายของน้องลิซ่านะคะเพื่อนๆอ่ะอันนี้แอดก็เห็นค่ะก็จะเป็นวงอีกวงหนึ่งเนาะน้องลิซ่าใส่แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายด้วย ก็สวยดีค่ะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งวงนะคะ แต่ว่าตอนที่แม่ๆแฟนคลับเขาทักกันน้องก็มีการโชว์อีกวงหนึ่งเอ็นดูค่ะตีเนียนไปเลยอ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พูดถึงเรื่องรองเท้าแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆมาติดแท็กหา IG น้องลิซ่าหาหลุยส์วิตตองด้วยนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็แท็กสามารถก๊อปไปได้เลยเดี๋ยวแอดจะมีการพิมพ์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ค่ะ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?